นับถอยหลังอีกสองวันนะคะคุณผู้ชมปรากฏว่าฝั่งทหารตำรวจยืนยันพร้อมเต็มที่แต่ต้องยอมรับว่าภาคหนึ่งเนี่ยโอ้โหโดนดราม่าต่อเนื่องทั้งทหารทั้งผู้ว่าล่าสุดชาวบ้านเขาก็ระบุเหมือนกันไม่มั่นใจจะสามารถจัดการไปเสร็จเด็ดขาดได้หรือไม่ถึงขั้นมีคำขู่จากชาวบ้านในพื้นที่รวมถึงกลุ่มมวลชนที่ก่อนหน้านี้ลงพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองย่าแก้วกันเขาบอกว่าสิบตุลาคมนี้ถ้าฝ่ายเจ้าหน้าที่ไม่ปฏิบัติการชาวบ้านเขาจะลุยเองบางส่วนถึงขั้นบอกว่าเดี๋ยวไปทวงถามกับผู้ว่านี่แหละว่าจะเอาอย่างไรวันนี้ปรากฏว่าผู้ว่านะคะควงทั้งทางทหารตำรวจฝ่ายปกครองลงพื้นที่ชวนชาวบ้านกินข้าวเย็นไปทำความเข้าใจกันบางช่วงบางตอนเนี่ยเปิดคลิปคำยืนยันของนายกให้ฟังด้วยค่ะ ไปดูบรรยากาศกันนะคะคุณปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าสระแก้วไปพร้อมกับพันเอกชัยนรงค์กาศรีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศในอำเภอโคกสูงตำรวจสภ.โคกสูงเจ้าที่กรมป่าไม้ไปกันครบเลยไปชวนชาวบ้านในพื้นที่ล้อมวงทานข้าวเย็นกันมีทั้งชาวบ้านในพื้นที่หนองจานแล้วก็ใกล้เคียงด้วยนี่เปิดทีวีด้วยนะมีการเปิดคลิปนะคะเสียงของนายกที่ศาลาอเนกประสงค์ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาจากการที่ก่อนหน้านี้ชาวบ้านไม่พอใจเรื่องการทำงานของภาครัฐเพราะมองว่าไม่ยอมผลักดันชาวกัมพูชาซึ่งรุกล้ำแผ่นดินไทยออกจากพื้นที่ถึงขั้นประกาศนะคะว่าถ้าผู้ว่าสระแก้วเนี่ยไม่ทำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ผลักดันชาวกัมพูชาออกไปภายในวันที่สิบตุลาคมชาวบ้านจะดำเนินการเองทำให้ผู้ว่าปริญญาต้องนัดพูดคุยทำความเข้าใจกัน เจ๊ตุ๊กนะคะเป็นตัวแทนของชาวบ้านหนองจานก่อนหน้านี้ก็โอ้โหทวงถามทุกครั้งใครลงพื้นที่ไปเจ๊ตุ๊กดักถามตลอดวันนี้ก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยผู้ว่าสระแก้วโดนกระแสโจมตีอย่างหนักมีแต่ข่าวด้านลบทั้งนั้นเลยตัวผู้ว่าก็ไม่ค่อยออกมาแถลงข่าวแก้ข่าวเท่าไหร่ชาวบ้านเนี่ยไม่สบายใจแต่วันนี้นั่งกินข้าวข้างๆกันเห็นท่าทีของผู้ว่าเจ๊ตุ๊กบอกว่าสบายใจขึ้นอยากให้ผู้ว่ามาทำแบบนี้แหละสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่าจะไม่ยอมเสียดินแดนให้กับกัมพูชาเด็ดขาดเดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงนี้ที่มีการพูดคุยกันค่ะ
ที่ผ่านมาคือท่านไม่ได้
อ่า
มาแก้ข่าวอะไรเลยที่ไปทางลบ
มาคุยกันมาคุยกันนะ
อะไรอย่างนี้เออมาคุยกัน แล้วก็มาทำให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ท่านทำอ่ะเหมือนกับว่าท่านจะไม่ยอมเสียแผ่นดินอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะท่าน
เปิดเปิดจอ อ่าเปิดเลยเปิดเลย อ่า ใครจะเสีย
เห็นไหม ไม่ยอมเสีย แล้วถ้าเสียแล้วผู้ว่าห้ามเสียเลยนะ
ถามโค้ดก่อนดิ
อืม
ฮะ
เสียไหมคะ
นี่เจ๊ตุ๊กสัมภาษณ์เองขอคำยืนยันจากผู้ว่าแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปรากฏว่าระหว่างทานข้าวการเปิดคลิปนี้ไปด้วยนะคะผู้ว่าสระแก้วเปิดคลิปที่นายกให้สัมภาษณ์กับสื่อยืนยันว่ามอบอำนาจให้กองทัพและกระทรวงการต่างประเทศรวมถึงผู้ว่าสระแก้วผลักดันชาวกัมพูชาออกจากพื้นที่ตามข้อตกลง จี บี ซี เป็นคำยืนยันจากนายกอีกครั้งหนึ่งส่วนเมนูวันนี้ไปทานข้าวเย็นกระชับความสัมพันธ์กันนะคะชาวบ้านก็เตรียมอาหารไว้ให้มีทั้งต้มจืดมะระผัดผักบุ้งไข่เจียวน้ำพริกปลาทูผักต้มแล้วก็ผลไม้บรรยากาศก็เป็นไปอย่างชื่นมื่นใกล้ถึงเดดไลน์ที่ผู้ว่าสระแก้วประกาศเอาไว้แล้วนะคะให้ฝ่ายกัมพูชาก็มีการมาเกาะติดความเคลื่อนไหวเช่นเดียวกัน มีข้อมูลจากทางสถานีโทรทัศน์ช่อง เอ็น ที ที วี ของกัมพูชา รายงานข่าวการลงพื้นที่จังหวัดสระแก้วของพลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่หนึ่งที่ลงพื้นที่ไปก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้เขาก็รายงานนะคะระบุว่าแม่ทัพภาคที่หนึ่งของไทยทำการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและทุกหน่วยงานของฝ่ายปกครอง ทางฝั่งของกัมพูชาเขาก็รายงานว่าไทยเตรียมอาวุธที่ทันสมัยโจมตีฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่บ้านเปรยจันหรือว่าหนองย่าแก้วและบ้านจกเจยหรือหนองจานจังหวัดบันเตียเมนเจยสื่อกัมพูชายังอ้างว่าฝ่ายไทยเตรียมผลักดันชาวกัมพูชาในวันที่ สิบ ตุลาคมซึ่งอาจเป็นสาเหตุให้ฝ่ายไทยปฏิเสธการประชุม อาร์ บี ซี ในวันเดียวกันล่าสุดกองกำลังบูรพาของไทยก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนนะคะที่จะเดินทางเข้าพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองย่าแก้วระบุว่าวันที่ สิบ ตุลาคมนี้หากเป็นไปได้ขอความร่วมมืองดเข้าพื้นที่เพื่อให้การปฏิบัติงานตามแผนที่ซักซ้อมไว้ราบรื่นที่สุดค่ะนี่เป็นประกาศล่าสุดของกองกำลังบูรพากองทัพภาคที่หนึ่งนะคะ
ครับ เห็นว่าทางผู้ว่าเนี่ยนะฮะ ก็วันนี้ก็มาอธิบายด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ผู้ว่าอธิบายเพิ่มเติมนะคะบอกว่าวันนี้ที่มาล้อมวงกินข้าวกันเนี่ยจริงๆแล้วอยากส่งสัญญาณไปถึงชาวกัมพูชาว่าถ้าไม่ยอมย้ายออกไปนะณวันที่ สิบ ตุลาคมมีเรื่องแน่ไปฟังช่วงที่ทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยนะคะคุณปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าสระแก้วระบุว่าวันนี้ตั้งใจมาที่ลงพื้นที่มาล้อมวงทานข้าวกับชาวบ้านมาอธิบายกระบวนการทำงานให้ชาวบ้านรับฟังว่าทางจังหวัดรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำอะไรไปบ้างทีนี้ปัญหาใหญ่คำถามใหญ่ของชาวบ้านคือ สิบ ตุลาคมผู้ว่าบอกว่า สิบ ตุลาคมเนี่ยเป็นผลจากการประชุม จี บี ซี ที่เกาะกงประเทศกัมพูชาซึ่งในข้อตกลงข้อหนึ่งระบุว่าให้ผู้ว่าสระแก้วและผู้ว่าบันเตียเมนเจยไปตกลงร่วมกันเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ชายแดน ผู้ว่าสระแก้วก็อธิบายว่าตอนนั้นเนี่ยตัวเองไปคุยกับนายอุมเรียไตผู้ว่าของจังหวัดบันเตียเมนเจยเสนอไปทั้งหมด แปด ข้อด้วยกัน
ครับ
ถ้าเห็นภาพตอนนั้นก็โอ้โหผู้ว่าของเราเดินข้ามฝั่งไปเลยนะคะไปคุยกับผู้ว่าบันเตียเมนเจยเขียนข้อมูลมาเป็นข้อๆปรากฏวันเดียวกันเขาก็เอามวลชนเข้ามานะแต่อย่างไรก็ตามปรากฏมีการพูดคุยกันจนได้ข้อตกลงออกมา
อืม
คุณปริญญาก็ย้ำนะคะบอกว่าหนึ่งในแปดข้อที่มีการพูดคุยกับผู้ว่าของบันเตียเมนเจยคือเขาเนี่ยต้องอพยพชาวกัมพูชาออกจากพื้นที่ที่รุกล้ำแผ่นดินไทยแล้วในข้อตกลงก็กำหนดวันที่คือ สิบ ตุลาคม อย่างไรก็ตามท่านก็บอกนะคะว่าไอ้สิบ ตุลาคมเนี่ย
อืม
ภาพที่ออกมาไม่ได้หมายความว่าเราจะเอารถไถไปไถชาวบ้านกัมพูชาไปผลักดันแบบนั้นคือไม่ทำให้เขาเนี่ยหายวับไปเลย แต่หมดเวลาคุยแล้ว สิบ ตุลาหมายความว่าจะไม่คุยกับเขาแล้วดังนั้น สิบ ตุลาคมถ้ายังไม่ย้ายออกเนี่ยมีเรื่องแน่นอนอ่ะเดี๋ยวลองฟังวิธีการของผู้ว่าที่บอกว่าจะปฏิบัติการค่ะ
ครับอันนี้เป็นเรื่องที่จังหวัดทำนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าจะให้ผู้ว่าเนี่ย เดินหน้าไปลุยเขาเลยคงไม่ใช่ นะครับอันนี้ชัดเจนนะครับทุกท่าน นะครับเรามีเอาพูดภาษาชาวบ้านเรามีเจ้าภาพหมดแล้ว ใช่ไหมครับ นะครับอันนี้เข้าใจกัน นะครับสุดท้ายนะครับวันนี้ผมดีใจนะได้มาเจอพี่น้องเนี่ยนะครับวิ่งไปวิ่งมากรุงเทพหลายรอบ นะครับก็ให้ดูแล้วนะว่าผมไปทำไมนะครับก็เหมือนที่ท่านนายกท่านพูดได้คุยกันหมดแล้วแล้วก็หมดแล้วจริงๆนะครับก็เรียนได้เลยนะว่าการที่เราขีดเส้นวันที่สิบ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องลงไม้ลงมือเขาวันที่สิบนะครับอันนั้นผมเชื่อว่าหลายท่านเข้าใจคลาดเคลื่อน นะครับวันที่สิบหมายถึงว่ามันหมดเวลาที่จะคุยกันแล้ว นะครับ และทางกองทัพก็เหมือนกัน ก็หมดเวลาคุยกันแล้วเพราะว่าทางกองทัพเนี่ยเป็นเป็นประธาน อาร์ บี ซี ที่จะคุยกัน ถ้าท่านทางแม่ทัพเราเนี่ยนะครับก็ถามเข้าไปบอกว่าถ้าจะประชุมกันจะต้องมีแผนอพยพ พูดเหมือนใครคุณไหม พูดเหมือนผู้ว่าสระแก้วใช่ไหม อ่ะบอกต้องมีแผนอพยพมา แต่ของกองทัพเร็วกว่าผมอีกบอกเอาขอวันที่เจ็ด แล้วส่งไหมครับ เขาก็ไม่ส่งใช่ไหมฮะเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเขาไม่ส่งแน่นอนกองทัพบอกงั้นก็ไม่ต้องคุยกัน ก็เหมือนกันผมก็บอกว่าอุ้มบอกว่าไม่ส่งแผนก็ไม่ต้องคุยกันอีกแล้ว นะครับมันหมดเวลาคุยกันแล้ว นะครับเพียงแต่ว่าในระดับโลกนะครับในระดับที่คนที่จะทำงานกับเราต่อไปเนี่ยคือกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเราก็ต้องชัดเจนนะครับเราต้องมีการแจ้งเตือน นะครับเราบอกแล้วครั้งที่หนึ่งเราก็บอกแล้วครั้งที่สองเราบอกถึงวันที่สิบแล้ว เลยจากวันที่สิบ เราจะทำอะไรก็เป็นเรื่องของเราแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า
นี่แหละต้องการคำนี้
ใช่ไหม
ต้องการความมั่นใจนี่แหละ
อ่า มั่นใจยัง
ขอโทษทีว่าว่าลืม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 ดูคำว่าขีดเส้นตาย
อ่า นะครับ นะครับ
อ่าทีนี้โอเค
ถ้า ถ้าเราไม่ อ่าไม่ขีดเส้นกับเขา วันนี้เรายังไม่รู้เลยว่าแล้วเราจะได้ลงมือกันเมื่อไหร่
ใช่
ใช่ไหมฮะ อันนี้คือคนข้างบ้านเรานะครับ บ้านติดกันน่ะเรามาทำกับเราอย่างนี้ เรายอมไหมครับ
ไม่ยอม
อ่า นะฮะ ทุกคนไม่ยอมทั้งนั้นนะครับ นะครับดังนั้นการไม่ยอมเนี่ยเราก็ต้องบอกเขาว่าเฮ้ยถ้าเลยจากวันนี้ไปนะมีเรื่อง
มันต้องอย่างนั้น
นะครับ
ขอให้ทำไม่ได้อย่างพูดนะคะ
อ่ะนะครับ ผมว่าอยากทำมานานแล้ว เออนะ
นี่แหละ
ปันเนี่ยนะครับ
นี่ชาวบ้านคอยรับฟังทุกคำตอบนะคะบอกว่าขอให้ทำให้ได้อย่างนั้นนะผู้ว่าก็ย้ำนะคะบอกจริงๆเนี่ยอยากทำมานานแล้วที่สำคัญคือจริงๆอยากลงพื้นที่มาคุยแต่ว่าก่อนหน้านี้ท่านก็บอกว่าเป็นหน่วยงานที่รับคำสั่งเพราะว่าตอนนี้การตัดสินใจคือรัฐบาลคือหน่วยงานที่ใหญ่กว่านั้นทีนี้ปรากฏว่าหลังจากพูดคุยเคลียร์ใจกับชาวบ้านเสร็จผู้ว่าสระแก้วก็ส่งไมค์ต่อให้พันเอกชัยณรงค์นะคะซึ่งเป็นผู้ดูแลทหารในพื้นที่แล้วก็เป็นหน่วยบัญชาการโดยตรงด้วย
ของเจ้าหน้าที่ทหารนะครับรวมถึง จังหวัดสระแก้วนะครับ แล้วก็กฟต่างๆนะครับ ก็ ท่านผู้ว่าได้พูดไปหมดแล้ว ผมยืนยันคำเดียวครับ ในนามของกองทัพบกกองทัพภาคที่หนึ่งกองกำลังบูรพาครับ ทหารมีหน้าที่ในการรักษาอธิปไตยครับ และเราจะทวงคืน อธิปไตยที่ถูกลุกล้ำไปทุกตารางนิ้วกลับคืนมาครับขอให้พี่น้องมีความเชื่อมั่นครับ
พันเอกชัยณรงค์เนี่ยก็ยืนยันกับชาวบ้านเช่นเดียวกันบอกว่า จะไม่ยอมให้เสียดินแดนไปอย่างแน่นอนนี่เป็นคำยืนยันอีกครั้งหนึ่งจากฝั่ง
ส่วนเวลาที่จะทำตอนไหนเนี่ยก็ เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะแจ้งได้นะครับ
ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่
แต่ทุกอย่างได้เตรียมการไว้หมดแล้วครับ รอเมื่อเรายืนยันคำเดียวครับ ในนามของกองทัพบก กองทัพภาคที่หนึ่ง กองกำลังบูรพาครับ ทหารมีหน้าที่ในการรักษาอธิปไตยครับ และเราจะทวงคืน อธิปไตยที่ถูกลุกล้ำไปทุกตารางนิ้วกลับคืนมาครับ ขอให้พี่น้องมีความเชื่อมั่นครับ ส่วนเวลาที่จะทำตอนไหนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะแจ้งได้นะครับ แต่ทุกอย่างได้เตรียมการไว้หมดแล้วครับ รอเมื่อเราได้เปรียบแล้วก็เหมาะสมครับ ขอบคุณครับ
อ่ะเคลียร์ใจกันเรียบร้อยยิ้มได้บางส่วนแล้วนะคะก่อนหน้านี้ก็ต้องกอดกันรอบนึงแล้วนะหลังจากมีดราม่าปักธงไม่ได้คราวนี้ก็เรื่องของวันที่สิบอีก
ครับ อืม
ทหารยืนยันนะคะว่าทำตามกฎหมายแน่นอนแต่ว่าขอให้ชาวบ้านเนี่ยเชื่อมั่นเชื่อใจกันด้วย
ครับ